พิมพ์รัฐบาลรัวๆนะครับรัฐบาลรัวๆรัฐบาลประจำงวดวันที่หนึ่งมีนาคมหกสี่นะครับเห็นเห็นคอมเมนต์เด้งขึ้นมาแล้วนะครับทุกคนช่วยกันนะครับช่วยกัน อย่าลืมแชร์นะครับใครแชร์ขอให้มีโชคมีลาภนะครับวันนี้วันโกนเนาะคำอวยพรของอาจารย์นะครับขอให้ ประกาศสิทธิ์ขอให้ เฮงให้ปังนะครับให้สมหวังนะครับใครแชร์แล้วขอให้เข้าสามตัวแตกตรงๆและสองตัวล่างตรงๆแตกบนแตกล่างกับอาจารย์วันนี้จะรวยไปด้วยกันนะครับของงวดวันที่หนึ่งมีนา นะครับนะโอเคเห็นแล้วนะครับเดี๋ยวดูนะ ตามนี้นะครับนี่คือของปีหกสี่อาจารย์ให้สาม แนวทางไปเลยนะปีหกสี่เห็นไหมครับมันจะเป็นลักษณะนี้นะครับส่วนมากมันมา ไหนล่ะครับมาบนมาล่างมันบอก ไม่ได้หมดนะครับเพราะว่านี้เป็นคือชุดรวม รวมบนรวมล่างนะครับ ซื้อบนล่างอาจารย์ก็จะบอกอยู่ว่ามีเฮแน่นอนนะงวดที่ผ่านมามันออกบนนะครับศูนย์สามตรงๆแต่ หลักร้อยของอาจารย์มันผิดนะครับถ้าเป็นห้ามาก็สามตัวแตกนะครับที่มันเป็นหกเนาะมันเป็นหกศูนย์สามถ้าเป็นห้าศูนย์สามก็สามตัวแตกอันนี้คือชุดเต็มเดี๋ยวอาจารย์จะให้ดูรัฐบาลอีกตัวหนึ่งนะ นี่ชุดเต็มเดี๋ยวจะให้เทียบเคียงนะครับชุด นะสามตัวนะครับชุดสามตัวเนาะ ต่อไปชุดสามตัวนะครับอย่ากระพริบตา พี่น้องบ้านเฮาเด้อทั้งกาฬสินธุ์ครับของชัยนะร่ำชี นะครับ กำมะลาใสหรือกระใสบ้านเฮานะครับพี่น้องบ้านกระเดานุ่นท่านบ้านหนองบัวบ้านคุยโพวันนะค่ำกับเบิ้งเด้อครับอย่าให้เขาว่าเสาหัวครับพี่น้อง นะไปอยู่ใสมาเนาะแตกมาหางวดแล้วเขาก็สิว่าบ่ถูกแต่เสาหัวนะครับพี่น้องงวดนี้เดี๋ยวดูครับดูดูด้วยกันนะอ่าตามนี้ครับ ทุกคนเห็นอาจารย์ซื้อลอตเตอรี่แล้วใช่ไหมครับนะสี่ตัวของนี้แหละนะครับชุดสามตัวเลขหลักร้อยอาจารย์เอามาสองตัวเอามาห้ากับ เจ็ดนะครับจริงๆหลักร้อยอาจารย์มันจะได้อยู่สามตัวได้สองได้ห้าได้เจ็ดเพราะว่าส่วนมากมันจะมาตัวที่สองและตัวที่สามอ่าตัวแรกอาจารย์ไม่เอานะครับนะคือสองถ้าเอามามันจะนะ มันเปอร์เซ็นต์มันน้อยนะครับอืม เปอร์เซ็นต์มันน้อยนะหลุดไปงวดเดียวหลักร้อยนะครับงวดนี้นะงวดนี้ก็เลยเอา เลขที่ว่ามันชนนี่แหละนะครับหลักร้อยคือเอาห้าเอาเจ็ดนะครับก็ไปตามนี้ นะครับเนี่ยเห็นแล้วเนาะ นะอาจารย์ หนักตัวไหนนะครับอาจารย์หนักตัวไหนทุกคนเห็นแล้วเนาะชุดสามตัว อาจารย์ชอบนะครับนะฟังนะครับทุกคน ที่ซื้อลอตเตอรี่ตัวละห้าสิบใบที่โชว์วันนั้นมันมีสี่สิบห้าอาจารย์ก็ไปไล่เก็บน่าจะเยอะอยู่อาจารย์ชอบเก้าจริงๆมันก็มีเก้าทุกตัวแล้วล่ะ ในสี่หางเนี้ยนะครับมันมีเก้าทุกตัวนะครับอ่ามันมีเก้าทุกตัวนะเห็นไหมเอ่ยนะอาจารย์หนักนะครับสองเก้ากับเก้าแปดนะครับสองเก้ากับเก้าแปดนะครับ แต่เลขชุดสามตัวเล่นเท่ากันหมดนะครับชุดสามตัว เล่นทุกเว็บตัวละสองร้อยคูณสองร้อยไปเจ็ดเว็บนะครับสองร้อยคูณสองร้อยไปเจ็ดเว็บ นะครับอืมดังนั้นก็มีความมั่นใจนะครับ ชุด มันกำลังเดินนะครับน้ำขึ้นให้รีบตักนะครับน้ำขึ้นให้รีบตักพี่น้องนะหางวดแล้วนะครับอย่าให้เขาว่าเป็นเสาหัวนะครับเห็นแล้วเนาะทุกคนนะเห็นแล้วนะครับเห็นแล้วเนาะ เห็นแล้วเนาะถ้าใครตามมาตั้งแต่ธันวานะครับห้างวดบางคนก็ปลดเปลื้องใครเพิ่งมาเจอปีใหม่ปีหกสี่นะครับที่อาจารย์ผู้ประสาทวิชาให้อาจารย์เขาก็ทายอาจารย์ไว้ล่วงหน้าเป็นปีว่าปีหกสี่อาจารย์จะเป็นที่รู้จักจะเฮงจะปังจะดังคืออาจารย์มงคลรอดเที่ยงธรรมหรือเขาเรียกว่าหมอดูไฮโซนั่นแหละครับที่ดู ดวงให้ลุงพลนั่นแหละครับบอกว่ามันก็เป็นจริงๆนะครับขนหัวลุกเลยนะปีหกสี่มาสามงวดติดนะครับยังไม่หลุดนะหัวเลี้ยวหัวต่อตั้งแต่ ธันวาห้างวดนะครับเพราะนั้นขอให้ทุกคน นะแชร์ไปเฟซส่วนตัวเดี๋ยวพรุ่งนี้นะครับวันพระนะครับใครยังติดมันขัดอะไรอยู่นะครับไปทำตามอาจารย์เดี๋ยวอาจารย์จะพาทำแล้วจะได้มีโชคมีลาภไปด้วยกันนะครับจะมีโชคมีลาภไปจัดนะครับคาดว่ามีอั้นแน่นอนในชุดสี่หางของอาจารย์นะครับอาจารย์ฟันธงมีอั้นแน่นอนนะครับเลทรถนะครับมีเลทรถนะ เลทรถแน่นอนครับอาจารย์ก็ให้ ตั้งแต่ไลฟ์นะ รัฐบาลเอ่อ ลาวพัฒนาตั้งแต่วันจันทร์แล้วที่แล้วนะครับให้ไปหาซื้อลอตเตอรี่เพื่อป้องกันการอั้นนะครับเพราะนั้นทุกคนเห็นแล้วเนาะนะก็ จะได้ไปซื้อนะนะครับเพราะนั้น ขอให้ทุกคนนะครับร่ำร่ำรวยรวยนะครับนะ ว่าที่เศรษฐีคนใหม่ทุกๆคนนะครับเราจะรวยไปด้วยกันนะครับรัฐบาลประจำงวดวันที่หนึ่ง มีนาคมหกสี่นะครับพี่น้องบ้านเฮ้ายายเขาว่าเสาหัวเด้อพี่น้องไปเฝ้าไปจัดไว้นะครับอย่าไปซ่าอย่าไปเขาไปล่อเดี๋ยวเขาจะแจ้งว่าอันใจเครื่องราคาก่อนเด้อนะ